นะคะ ซึ่งไม่ใช่เล่มบางๆ อันนี้ยกตัวอย่างว่าความสามารถของการอ่านหนังสือของเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ อย่างหนังสือเรียนของน้องข้าวเนี่ย ก็มี แปดสิบ กว่าหน้า น้องข้าวอ่านไปแล้ว สาม รอบ จนตอนนี้บอกว่าเบื่อแล้วอย่างเงี้ย ครูก็ยังไม่เปลี่ยนให้ เนื่องจากว่าเพื่อนๆในห้องเขายังตามไม่ทัน เขายังไปกันรอบเดียวยังไม่จบอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่ยกตัวอย่างค่ะ ว่า อ่า ครูก็จะคอยเขียนในแอปพลิเคชันนั้นนะคะ ครูก็จะคอยเขียนในแต่ละอาทิตย์ว่า อาทิตย์นี้ลูกจะต้องอ่านหนังสือจากหน้า ยี่สิบถึงสามสิบ พ่อแม่ต้องคอยดูให้ลูกอ่าน คอยกำกับให้ลูกอ่าน แล้วก็มี มีบัตรนะคะ มีบัตรคอยเซ็นชื่อด้วยค่ะ ถ้าลูกอ่านเสร็จแล้ว พ่อแม่ก็ต้องเซ็นชื่อไปว่าอันนี้อ่านหนังสือเรียน อันนี้อ่านหนังสือจากที่ยืมมาจากห้องสมุดอะไรอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็คือ qual- quality of เอ่อ ข้อสี่นะคะ ภาษาเดนมาร์ก quality uddannelse ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ quality education นะคะ ประมาณนี้ค่ะ quality education ค่ะ คือการศึกษาที่มีคุณภาพนะคะ ก็จบแล้วสำหรับ สอง ข้อนะคะ ถ้ายกตัวอย่างไม่ควบคุม พี่ๆน้องๆอยากรู้นะ พี่แดง พี่ริน หรือ อ่า Ruble if you want to know more write it down <laughs> what I'm saying แล้วก็พี่นายพลหรือใครๆนะคะ มีคำถามและอยากจะรู้ อ่า ถามมาเผื่อแบบเปรียบเทียบกับบ้านเรา เอ๊ะ บ้านเราเป็นยังไง ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยว่า เฮ้ย บ้านเรายังไม่มีน้องวัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือน้องวันบ้านเราเริ่มมีแล้วนะ ตรงนี้ ตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือในโรงเรียนเอกชนเขามี full option เลยอย่างเงี้ยค่ะ เขียนมาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าน้องวันอยู่นี่ก็ไม่ได้กลับเมืองไทยก็เป็น สิบ ปีแล้วนะคะ <laughs> ก็อาจจะแบบไม่อัปเดตเรื่องข่าวสารตรงนี้ค่ะ ที่นำมาเล่าสู่กันฟังนี้ก็เป็นเป้าหมายโลกในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ออกมาทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อ และมีปลีกย่อยแยกย่อยออกไปอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ข้อนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศสมาชิก เป็นนโยบายของสหประชาชาติที่ทำร่วมกันนะคะ เพื่อพัฒนาโลกของเราค่ะ ก็ไปแล้ว พี่ไม่มีประสบการณ์เลย <laughs> น้องวาก็มีลูกนั่นแหละ <laughs> ก็เลยแบบว่าได้ เอ่อ อะไรอ่ะ พอจะมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะคะ ได้อัปเดตไปพร้อมกับลูกด้วยนะคะ เอ๊ะ ถ้าเราหันกล้องมามันจะหันไหมเนี่ย เอ่อ มันมีบ่อยมากที่มันกล้องมันไม่หันนะคะ Jens Christian kan du lukke døren derovre for mor i skulderrum? Skynd dig nu. <laughs> ก็บอกเดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ
Okay.
<laughs> เดี๋ยวลองดูซิ ตอนนี้ไฟก็เริ่มมาแล้ว ตอนนี้ เอ่อ อุ๊ย สามสิบสี่นาที สามสิบห้านาทีลงนะคะ ทุกคน ลง สามสิบห้านาที อ่ะ หันมา หันกล้องมาซิ หันมา อ้าย หันด้วยจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ ลูกพี่ สามสิบสาม แล้ว โอเค ค่ะ สวัสดีค่ะ นั่นแหละลูก แปด ขวบอะ ด้วย <laughs> เด็กน้อย แปด ขวบ Kan du tage mit tøj nu da <chuckles> ค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ทักทายกันแค่นี้เนาะ เดี๋ยวก็จะ อ่า ทำอะไรนะคะ นี่ แยกต้น ต้นไม้ <chuckles> ลูกพริกค่ะ พอใส่ไปแล้วก็เลยไม่รู้ว่าไอ้เนี่ยมันลูกพริกอะไรนะคะ เพราะว่าไม่ได้เขียนไว้ว่ามันเป็นพริกขี้หนูหรือพริกใหญ่พริกอะไรค่ะ แล้วก็หลังบ้านไม่ต้องดูนะ ดูมีอะไรนะ รูปวาดน่ะของน้องข้าวน่ะค่ะ วาดแปะฝาผนังเต็มไปหมดเลย มีแผนที่แขวนไว้นะคะ เด็กน้อยศึกษาแผนที่นี้บอกว่าห้ามเอาลงนะคะ เพราะว่าแผนที่โลกค่ะ ตอนนี้ก็กำลังอาทิตย์นี้นะคะ ที่ลูกยืมหนังสือมาก็คือเป็นระบบจักรวาลค่ะ ระบบจักรวาล อ่า เขา เขาบอก Rejse til Rum ก็คือการเดินทางไปสู่ดวงจันทร์ค่ะ ซึ่งเป็นยานอวกาศดวงแรกตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเก้า นะคะ ที่ชื่อว่า Saturn V เนาะ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง หรืออะไรนี่แหละที่เป็นยานอวกาศอพอลโลนะคะ อ่านไปแล้วก็จำไม่ค่อยได้เพราะมันเป็นภาษาเดนมาร์กนะคะ ก็ตามน้องข้าวค่ะ ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่นายพล ขอบคุณพี่ พี่ริน ขอบคุณพี่แดง ขอบคุณพี่ทิพย์ค่ะ แล้วก็ขอบคุณ อ่า รู้เปล่านะคะ รู้เปล่า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ลง ลง ลงเวที เดี๋ยวเรากด เอ่อ ห้านาทีสุดท้าย